Toyota vios นะครับ ปีประมาณ 2014 นะครับ คันนี้มีปัญหาสตาร์ทรถไม่ติดนะครับ สังเกตนะครับ ตัวรีโมทอยู่นะครับ แต่ว่าตัวที่หายไปก็คือตัวเม็ดชิปนะครับ ปกติจะมีเม็ดชิปฝังอยู่ในช่องนี้นะครับ ตัวเม็ดชิปนะครับจะเป็นเม็ดสีดำแบบนี้นะครับ ถ้าไม่มีเม็ดนี้ฝังอยู่ในดอกกุญแจรถจะสตาร์ทไม่ติดนะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ เสียบกุญแจ บิด on ทีนี้มาสังเกตนะครับ ไฟรูปรถรูปแม่กุญแจกระพริบนะครับ แบบนี้สตาร์ทไม่ได้นะครับ ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนระบบ อิมโม นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาทดสอบสตาร์ทครับ ลงทะเบียนระบบ immobilizer เรียบร้อยนะครับ ส่วนกุญแจนะครับ ผมก็ทำขึ้นมาใหม่ตรงรุ่นนะครับ กุญแจดอกเก่านะครับ ไม่ค่อยดีนะครับ ต้องเลิกใช้นะครับ ค่อนข้างชำรุดเยอะนะครับ กุญแจรีโมทใช้งานได้ปกตินะครับ เสียบกุญแจ บิด on สังเกตนะครับ ไฟรูปรถ รูปดอกกุญแจที่กระพริบอยู่ที่จอไมล์ตรงกลางดับนะครับ สตาร์ทครับ ติดเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ทำเม็ดชิปหลุดหายออกจากดอกกุญแจนะครับ สตาร์ทรถไม่ติดนะครับ มีไฟอิมโมกระพริบนะครับ มีบริการถึงที่ถึงบ้านนะครับ ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ